แต่เราต้องมีสไตล์ของเรา
เออใช่
เราถ่าย
เออใช่ขาเอาต้องอย่างนั้นแหละมันมันเนี่ยมันมีมันมันมีแบบว่า
ค้าเอา ไม่ได้เฉพาะ
วันหนึ่งมันทำแบบนี้มันก็มีทางตันนึกออกป่ะ
อืม
ให้ให้ให้เกียรติเขียน
ไม่เกี่ยว มันเหนื่อยทุกคนอ่ะแต่มันมีตอนเหนื่อยแต่มันไม่มีตอนมันมีฉากเหนื่อย
ได้นะงั้นก็ได้ทำ สวัสดีครับผมปื๊ดสโลโปครับและ
ผมครับเคนบาสุก้าครับ
วันนี้เราจะไปหาความสยองขวัญ
บ้านด็อกเตอร์
บ้านสยองขวัญ
อ่าบ้านสยองขวัญ
น่ากลัว มาเป็นที่เล่าขานที่น่ากลัวมากของจังหวัดปทุมธานีมีประวัติสืบทอดกันมานานว่ามีการ
ฆาตกรรมเกิดขึ้น
อ่าครับ
เครียดครับ
ครับดูกระชามาฮาตลอดทั้งวัน
อ่าซึ่ง อ่า
ครับ
มีบ้างไหมครับ ติดหนี้สินพลุงพลังครับแล้วก็
ครับ
ฆ่าตัวตายทางครอบครัว
ครับโดยวิธีการที่ที่ทำกับภรรยา
ใช่
ด้วยการผูกคอตาย
ใช่เนี่ย
เชือกที่ผูกคอตาย ยังมีอยู่หรือเปล่า
แล้วคุณสโลโปจะเป็นคนนำพาเราไป
ครับ
ติดตามชมตอนต่อไป
เชิญชมครับ
ขอเชิญคุณสโลโปครับ
เจอกันครับบ้านด็อกเตอร์
เฮ้ยเฮ้ยอะไรเนี่ยเฮ้ยโอ้ยแกแกนะ โอ้โหมีแผลมีแผล
เฮ้ยอะไร
เฮ้ยใจเย็นเลย
อะไร
อะไร อุ้ย
อะไร
กางเกงในไม่เอา
เออกางเกงในก็เอา
หมดกันหมดกัน
ไม่หมดไม่หมด
โอ้โห
เฮ้ยความหน้าไม่อายบอสความหน้าไม่อาย
ความหน้าความหน้า เหี้ย
I drowned out all my sense when the sound of its beating.